มาเรามาตามข่าวสารกันหน่อยนะครับโอ้โหทางด้านของเอริก เทนฮากไม่แปลกใจนะครับที่แรชฟอร์ดกับกรีลิชเนี่ยไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2024 นะครับ ทางด้านของเอริก เทนฮากยืนยันว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่มาคัส แรชฟอร์ดกับแจ็คกรีลิชต่างหลุดจากทีมชาติอังกฤษสำหรับศึกยูโร 2024 ทั้งคู่ต่างมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ทั้งกรีลิชแล้วก็แรชฟอร์ดนะครับโดยในรายของแรชฟอร์ดฟอร์มตกแบบน่าใจหายทั้งซีซั่นก่อนหน้านั้นนะครับเป็นตัวแบกของแมนยูมาโดยตลอดส่วนกรีลิชครับโดนเจเรมี่โดคูแย่งตำแหน่ง ทางด้านของเอริก เทนฮากล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับNOS นะครับเขาก็เปิดใจบอกว่า กรีลิชกับแรชฟอร์ดต่างฟอร์มตกในฤดูกาลนี้และเมื่อคุณฟอร์มตกคุณก็เสี่ยงที่จะไม่ถูกเรียกให้กับทีมชาติของคุณนอกจากนี้ครับเอริก เทนฮากยังเชื่อว่าอังกฤษมีลุ้นถึงแชมป์โดยบอกว่าถึงขุมกำลังเชิงลึกที่แข็งแกร่งนะครับเขาบอกว่า อังกฤษมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งพวกเขามีกองกลางที่ดีที่สุดของทุกประเทศอยู่ในยูโร พวกเขายังมีแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าส่วนปีกของพวกเขาก็มีคุณภาพอันน่าเหลือเชื่อหลายต่อหลายคนมองไปที่ทีมชาติอังกฤษ อันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากครับไม่แปลกใจทั้งกรีลิชแล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดครับต่างหลุดโผล่ทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2024 ในครั้งนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจอยู่แล้วครับเพราะดูฟอร์มก็รู้ครับว่าทำไมไม่ได้ไปนะครับก็ตามนั้นเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเหมือนเอริก เทนฮากหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย